เอาละครับคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KoJo Channel นะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับ part สองใน map Tower of Hell นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปแรกที่ผมได้ทำการเล่นไปนะท่านผู้ชมนั่นก็คือแบบว่าผมได้ทำการหัดนะ แต่ผมผมก็ยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะนะท่านผู้ชมแต่สำหรับคลิปนี้ผมได้ทำการฝึกมาแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดู คลิปแรกก็ขอขอไม่ไม่ใช่สิคลิปแรกยังไปไม่ถึงคลิปสองก็ขอแก้มือหน่อยละกัน ผมอาจจะฝึกมาบางด่านนะท่านผู้ชม บางครั้งมันก็อาจจะไม่เหมือนกันที่ผมไปฝึกมาก็คือแบบเราต้องใจเย็นนะโอเค เราต้องใจเย็น โอ้โอเคโอเคโอเค ใจเย็นก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใจร้อนไม่ได้เฮ้ยอันนี้กระโดดสูงสวยดิปึ๊บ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 เออท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมขอเปลี่ยนด่านก่อนแล้วกันด่านนี้มันยากเกินนะท่านผู้ชมแบบ มันโอ้โหตามเมื่อกี้ยังไม่มีใครสามารถขึ้นไปแบบข้างบนได้เลยนะโอเคโอ้ด่านนี้ด่านนี้ง่ายแน่นอนโอเคทำได้จอยปึ๊บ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 ห้ามโดนไอ้บล็อกที่มันมีแสงนะท่านผู้ชมโอเคโอเคถ้าเราโดนเราก็อาจจะตายได้นะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าด่านนี้นี้ตายไหมแต่ผมไม่ขอโดนดีกว่าเกมมาถึงด่านที่สองแล้ว บอกเลยผมไปฝึกมาเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม คือผมต้องขึ้นไปให้ถึงไอ้สีขาวให้ได้นะโอเคถึงด่านที่สามโอ้อันนี้ง่ายๆละมั้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เราขึ้นไม่ได้นะเฮ้ยหรือว่าขึ้นได้วะไม่ได้ไม่ได้พี่โอ้คือบางด่านผมคือบางด่านมันต้องใช้ชิปบล็อกนะท่านผู้ชมแต่บางด่านมันก็ไม่จำเป็นนะอ่ะมันแล้วแต่สถานการณ์ละกันนะท่านผู้ชมตอนนี้เวลาก็เพิ่มมาเป็นสองนาทีแล้วท่านผู้ชมคือผมต้องรีบแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนซื้อเวลาหรือเปล่าเนี่ยโอเคโอ้เพื่อนเออจากเอ่อท่านผู้ชมดูตรงนี้นะก็คือมุมซ้ายนั่นก็คือ shop ที่แปลว่าร้านค้านั่นเองเราสามารถซื้อเอ่อไอ้ของพวกนี้ได้โอเคเอาเป็นว่าผมขอซื้อนี้แล้วกันโอ้ตังค์ไม่พอซื้อไม่ได้เอาเป็นว่าซื้อเวลาแล้วกันไม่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 ดีกว่าไม่คุ้มนะท่านผู้ชมตรงนี้ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าคือแบบตังค์ผมยังน้อยอยู่นะ ว่ามันเป็นเพราะตัวละครเรามันเป็นสีเหลืองหรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่น่าเกี่ยวมั้งเนี่ย <laughs> หรือเปล่า โอเคอันนี้ไม่น่ายากอันนี้ไม่น่ายาก อันนี้ไม่น่ายาก เฮ้ยอันนี้ง่ายเลยท่านผู้ชม ง่ายจริง เอาใหม่เอาใหม่ เอาเอาเอาติ โอ้ใจเย็นๆให้ให้แท่งสีฟ้านี่ไปก่อน โอ้โห ทำไมกระโดดไม่ได้ โอเค ไปไป เพื่อนเพื่อน no no โอเคสวย no no โอเคโอเค ตาย โอ้โหมันจะหลบยังไงเนี่ย อย่าตกนาอย่าตกนาไม่เอานะ โอ้โหแล้วคุณผู้หญิงคนนั้นไปได้ไง โอ้เป็นชักเสียว โอ้โหเอ้ย บล็อก บล็อก กระโดดขึ้นไปเลยสอง ว้าวบาดิ อ่ะอ่ะ อ่ะ ตึ๊ก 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 วืด เออผมรู้ทริคแล้วท่านผู้ชม คือถ้าเราอยู่ขอบขอบมันจะไม่ไอ้นี่นะ เอ้ยทำไมเขากระโดดไปได้ดิ โอ้โห อ๋ออ๋อผมเมื่อกี้เมื่อกี้คือลองนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมรู้ทริคละ โอเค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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมบอกแล้ว โอ้เกือบตายแม่เจ้าวันนี้ก็ประกอบง่ายๆ ปึ๊บ เจ๋งอันนี้ไม่ยากมั้ง แต่รู้สึกว่ามันจะกระโดดสูงเกินไป ปึ๊บ เกือบตกแม่เจ้า เออ ทางนี้แล้วกัน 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 โอ้โหบล็อกอย่างเล็กเลย เอาเวลาจะหมดท่านผู้ชม ต้องรีบละ รีบแล้ว ปึ๊บ สวย